สวัสดีครับ ผมแม็กครับช่อง Upgrade Auto Tech by Engineer ครับ อย่าลืม sub นะครับ จะได้หากันเจอนะครับ วันนี้ก็มาแชร์วิธีเปลี่ยน ถ่านรีโมทด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ รีโมทรถยนต์รุ่นนี้ ความยากของรุ่นนี้คือเราลองดูนะครับ มันจะไม่มีสกรู ที่ยึดเลยนะครับ ทั้งสองด้าน โอเคนะครับ ถ้ามันเป็นรุ่นแบบนี้มันก็จะง่ายครับ เพราะมันมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งครับ เราแค่ไขควงขันแล้วก็เอาออกได้เลย ทีนี้รุ่นนี้เปลี่ยนยังไงก็เริ่มเลยนะครับที่ถอด นี่เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ พังงัด ยังไงมันก็ไม่ออกอะครับ ลองเปลี่ยนอันนี้ดู อ้าว ออกไหมไม่ออก ไม่ออก ทำไงดีครับ นี้เลยแล้วกัน ดีไหมครับ <laughs> โอโมเซเปียนเอ้ย เริ่มเลยนะครับ ก็เราเห็นปุ่มนี้ไหมครับ ก็ให้เราดันเข้าหา ตอนนี้ก็เข้าหาตัวเรามาทางนี้ครับ ก็ดันค้างไว้เลยครับ ดันค้างไว้ แล้วเราก็ ดึงกุญแจออกอย่างนี้ step ที่1นะครับ step 2นะครับ step 2เราเห็นไอ้ ร่องตัวนี้ไหมครับ นะครับ จะเป็นร่องแบบนี้ อันนี้เราก็ใช้กุญแจของเรานะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลย นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ผมถนัดขวา ผมก็จะบิดกุญแจไปทางนี้นะครับ เนี่ยบิดไปอย่างนี้ เห็นนะครับ ก็จับ นะครับ มันก็จะหลุดออกมา เราบิดกลับอีกด้านด้วยก็ได้ บิดสองด้านนะ บิดซ้ายบิดขวาครับ ก็หลุดออกมาแล้ว ง่ายไหมครับ step 3นะครับ ก็เอาถ่านออก เอาถ่านออกนี่คือเราเห็นตัว ล็อกตัวนี้ไหมครับ คือเขาก็เหมือนเป็นซองที่ไว้เอาถ่านเสียบลงครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาออกแล้วก็ยกขึ้น แล้วเราก็ดึงถ่านออกอย่างนี้ครับ แต่ตอนที่เราจะยกขึ้นโดยใช้เล็บอย่างนี้นะเราก็ต้องเอามือจับนี่ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทั้งรีโมทเนี่ยมันจะออกมาจากกุญแจนะครับ ก็จับนี้ไว้ อันนี้ถ่านเรียบเรียบอย่างนี้นะครับ ยกขึ้น โอเค เห็นไหมครับ เฉียงละ แล้วเราก็หยิบแค่นั้นเอง จะใส่กลับก็เหมือนเดิมเลย เราก็ใส่เข้าไปในร่องก่อน โอเค เสร็จแล้วครับ อันนี้คือวิธีการ แกะออก ต่อไปเราก็ไปซื้อถ่าน ก็มีขายที่เซเว่นเลยครับ เราก็ดูเบอร์ เบอร์ก็ มันจะเขียนที่ตัวมันอยู่แล้วครับ ผมกลับด้านครับCR 2032ครับ ครับ ก็แนะนำซื้อถ่านแท้ดีกว่าครับ ก็ ก้อนหนึ่งก็ไม่กี่บาทครับ ก็ ไม่ถึง100ครับ ก็อันนี้เราก็ดูเบอร์เดียวกันครับ อันนี้ก็ทิกก็แนะนำว่าให้ดูวันที่ผลิตข้างหลังนะครับ คือถ่านมันคายประจุได้ อันนี้มองเห็นไหมครับ นี่ผลิตเดือน 6 ปี 25 ก็เพิ่งผลิตก็ยังอยู่ในปีนี้ หมดปี 30 เดือน 6 เนี่ยครับ อย่าไปซื้อถ่านพวกนี้มาเก็บไว้นะครับ ก็มันจะหมดครับ แล้วแนะนำให้ซื้อของแท้เพราะว่า เวลาที่มันเสื่อมนะครับ มันจะมีพวก กรดรั่วออกมานะครับ เป็นรีโมทเราเสีย เพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้เป็นของเก่าก็ไม่มีอะไร ก็แกะถ่านออกมา ครับ อันนี้ของเก่าผมเอาออกไป อันนี้คือของใหม่ละ วิธีใส่นะครับ ก็ย้อนเลย step ที่1นะครับ เราก็แค่เสียบถ่าน เฉียงๆอย่างเงี้ยครับ เฉียงๆเข้าไปในล็อกครับ แล้วก็กดลง นี่วิธีใส่กลับนะครับ step 1เสร็จแล้ว ครับ ต่อไป step 2ก็ง่ายๆเลย เราก็เอารีโมทมาประกบกัน เราก็ดูให้รอบ มันก็จะเสมอกันเลย แล้วเราก็กดบีบได้เลย ก็บีบ ครับ บีบเข้า บีบซ้าย บีบขวา บีบ ครับ รีโมทเราก็จะเสมอกัน นี่ step 2 step 3นะครับ ก็กุญแจ เหมือนเดิม ก็เห็นช่องไหมครับ แล้วก็เอากุญแจเสียบช่อง ครับ อย่างนี้เลย แล้วเราก็ดันเข้าช้าเร็วไป ดันเข้าช้าๆสุดปุ๊บ ตัวล็อกมันก็จะดีดกลับ ครับ จบแล้วครับ